ชิงร้อยชิงล้านช้าช้าช้าเดินทางมาถึงรอบเปิดป้ายคะแนนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้น้ำนะครับ เปิดโอกาสที่ลุ้น2ป้าย ส่วนแนนกับพี่จิมได้เปิดโอกาส1ป้ายแน่นอนนะครับ ไปลุ้นกันต่อกับเซปเป้บีดีริงไปชิง1ล้านครับ เริ่มต้นจากพี่จิมก่อนเลยครับเซเป้บีดีริงหมายเลขอะไรดีครับ เซเป้บีดีริงหมายเลข8ครับ เซเป้บีดีริงหมายเลข8ของแง้มเปิดให้ดูหน่อยนะครับ โอ้โห ขาวๆคะแนนนะครับเป็น6นี่ถือว่าไม่เลวนะครับ มาแล้วครับเป็นที่แน่นะครับเซเป้บีดีริงหมายเลขอะไรดีครับ เซเป้บีดีริงหมายเลข12ครับเซเป้บีดีริงหมายเลข12ของแง้มเปิดหน่อยนะครับ เปิดมาขาวๆคะแนนนะครับเป็น7นี่ก็ถือว่าห่างไปแค่1คะแนนแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำครับต้องเปิดได้2ป้ายไปรุ่นต่อนะครับ2ป้ายครับไปแรกเลยดี เซเป้บีดีริงหมายเลข3นะครับเซเป้บีดีริงหมายเลข3ของแย้มเปิดมา โอ้โห ท่านผู้ชมครับอยู่หรือไปก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้แพ้ได้แต่ใบนี้เลย เป็นปัญญาหรือมยุรามีโอกาสชนะสูงมากไม่เปิดไปนี่ครับอีกหนึ่งใบครับเลยดี เซเป้บีดีริง10ครับเซเป้บีดีริง10ครับ เปิดมาแง้มหน่อย ขาวๆคะแนนนะครับเป็น1 1นะครับดูไปที่เหลือนะครับ อ้าว ถ้ามีไม่มีดาวๆนะครับเปิดได้เลยนะครับเปิดได้เลยเซเป้บีดีริงหมายเลข6ครับเป็น9เซเป้บีดีริงหมายเลข5ครับเป็นอันนี้ไม่เปิดเซเป้บีดีริงหมายเลข11ครับเป็น5เซเป้บีดีริงหมายเลข4 3หมายเลข9เปิดไม่เปิด ไม่อยู่หน้าไปแล้ว คะแนนเปิดได้ครับเป็น8เปิดได้เปิดได้ เป็น4คะแนนเปิดได้ครับเป็น2ใบนี้ถ้าเป็นปัญญาถึงจะชนะถ้าเป็นหม่ำแพ้ ออกมาเป็น ปัญญานะครับโอ้โห เฉือนได้แค่คะแนนเดียวก็โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ใบนี้นะครับออกมาเป็น หม่ำนะครับโอ้โห แสดงว่าเป็นทางด้านของน้ำนะครับ ถึงนี้มาแล้วกันนี้แล้วนะครับ วันนี้บริษัทสาระมือกับผู้ผลิตมาม่านะครับปัจจุบันมาม่าไป1คันรถเพื่อไปกินกันได้นะครับ ส่วนน้ำครับเราได้เปิดโอกาสได้ลุ้นกันต่อ1ล้านบาทแน่ๆครับไปที่ผลิตภัณฑ์ตรามาม่าครับ